สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ยร้อนร้อน
สวัสดีครับ
อันนี้ไลน์ไหนไลน์ในกลุ่มเลย
ไลน์ในเพจอันนี้ก่อนแชร์ให้หน่อยนะคะ ห้องกระตือน
ก็ไม่ได้นะเพจอ่ะ
เดี๋ยวจะแชร์ไปหน้าเพจเชิญชวนก่อนเชิญชวนก่อนว่าถึงแล้ว
ขึ้นมาข้างบนไหมอ่ะ
เดี๋ยวจะแชร์ไปหน้าเพจเด้อ จะขึ้นไปเลย ไปแชร์ตามหน้าเฟซนะคะแชร์แล้ว บอบอขึ้นไปเลย
หาซื้อไม่ได้หรอครับรุ่นนี้
ไปเลย
โบฮาลูนหาซื้อไม่ได้แล้วรุ่นนี้ ถ้าซื้อได้เอามาหลักสิบ
เที่ยวมาทำอะไรครับ มาเที่ยวเหรอครับ จะเข้าบ้านผีสิงเหรอครับจริงเหรอ
เดี๋ยวจะเข้าบ้านผีสิงใช่ไหมเป็นตัวแทนสีขาวโอเค
กล้าไหมลูก
โอเคเลย
ย่าอยู่สีกับใครครับ สีกับแม่เหรอครับ เขามีเพื่อนนะ เจ๊ยอดถือให้นะ เดี๋ยว ดูบรรยากาศนะทุกคนนะ
เราจะขึ้นข้างบนเลยดีกว่าครับ
มันก็เกินแฟนค่ะบอสแต่สร้างมันเนาะ ดูบรรยากาศนะคะทุกคนตอนนี้พวกเรากำลังจะขึ้นข้างบนกันแล้วจ้า สวัสดีคนดู400กว่าท่านนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวเข้าบ้านผีสิงเลยแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนดู500กว่าท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครอยากซื้อกลุ่มปิดดูกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยจ้าทุกคนคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
พอดีเลยเลิศ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนดูโอ้ 2,000 กว่าแล้วขึ้นเร็วมาก สวัสดีคนดู 2,000 กว่าท่านจ้า <laughs> ถ้าหนูเข้าไปก็คือเรียกรถรีเฟอร์มาเลยค่ะ <laughs> สวัสดีคนดู 3,000 กว่าท่านนะคะ คนดูเยอะมาก 3,400 แล้ว คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคนถ้าจะเข้ากลุ่มปิดคืนนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะทุกคนจะเป็นกิจกรรม ของเราที่จะเล่นในวันนี้นะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มดูความสนุกดูความมันความฮารีบคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีคนดู 3,500 ท่านจ้า น้องนานิตาน้องโตเกียวก็มานะคะน้องนานิตาอยู่ทีมสีดำกับปับปีนะคะน้องโตเกียวอยู่ทีมสีขาวกับ แม่แพรวจ้า ใครอยากดูความมันความฮานะคะแม่โอก็มาค่ะสวัสดีคนดู 3,500 ท่านจ้าปัดคนขอเร็วแห้ง
สวัสดีนะครับสวัสดีครับทางกองทางนี้
ไม่เอากล้องหลังนั่นแหละ
เอาไปทางกองทางไหนเนี่ย
โอ้ยจะเป็นอยากเบาก็เบซี่เนาะ
สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดี FC
3,000 อัน 3,600
ไปดูว่าวันนี้ใครจะคิด
อุ้ยเสื้อผ้าขึ้นหลายเลยอยู่นี่เขาก็ไม่ได้ขึ้นมาพี่ โอ้ เนี่ย ไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้ พลาดแล้วเรา พลาดแล้วเรา นี่นะคะ สมาชิกของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวนี่รุยแล้วก็กับนุชซี่กับฮอสซี่กับ ทีมงานน้องตัวเล็กแล้วก็น้องมาก็จะตามกำลังจะตามมานะคะ มาคนเมืองหลายแล้ว 3,600 แล้ว คนดูเยอะมาก <laughs>
นี่
แม
เอาหน่อยพ่อหน่อยพ่อหน่อยพ่อ
สตรงนี้มีคู่รักด้วยเหรอป้าแอน
เอาหน่อยพ่อก่อนหน่อยพ่อก่อนหน่อย
<laughs> ป้าแอนอันนี้ไลฟ์สดนะสดจริงไหมสดจริงไหม สดจริงไหม <laughs> แน่ไม่ได้ละ อุ๊ย ขนาดดูตรงนี้อุ๊ยขนาดดูแค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว อุ๊ยขนาดแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนี่ <laughs> ถ้าเข้าไปก็คือหัวใจวายเลยนะคะ <laughs> อุ๊ยพี่น้องเมืองขนาดหน้าตาซ้ำนี่คืออยู่ข้างนอกยังซ้ำนี่ข้างในสิซ้ำไหนนี่ นี่นะคะเรามาถึงบ้านผีสิงแล้วนะคะทุกคนแต่ถ้าในกลุ่มปิดเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะตอนทำกิจกรรมไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะถ้าใครอยากดูก็
149ตอนเย็นมีพกซอง
149 บาทตอนเย็นมีพกซองนะคะทุกคน <laughs> กิจกรรมของเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะรีบคลิกลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วเลยจ้าอุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยแบบเป็นตาญาณเด้อ อุ้ยแบบเป็นตาญาณเด้อพี่น้องเมือง ขนาดข้างนอกยังน่ากลัวขนาดนี้ข้างในจะขนาดไหนอ่ะ
ระวังไอ้กับอันนี้ผู้ใดเป็นญาติว่ากัน
ประโยชน์
ไม่ไอ้
ประโยชน์หลอกดูกลัวผี ป้าพี่น้อง คอยเราผู้นึงสิบอกเขาไปขั้นคอยไปรถรีเฟอร์มาไปทั้งนอกรถ สวัสดีคนดู 3,800 ท่านนะคะมีบัตรฟรีไหมคะตอนนี้ยังไม่มีบัตรฟรีค่ะ พ่อสวีทจังค่ะพ่อกับแม่ก็มานะคะ อุ้ย
นี่เดี๋ยวรูปนี้ไปหลอกคืน
อุ้ย จะขนาดซ้ำนี่ก็เป็นญาติแล้วว่าคือไปทางไหนจะว่าหัวใจไหวบ่ คุณพ่อคุณแม่น่ารักมีบัตรฟรีไหมคะอยากดูขอหน่อยจ้าบัตรฟรีตอนนี้เราน่าจะยังไม่มีเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะกิจกรรมของเราจะเริ่มอีกสักครู่แล้วนะคะรีบซื้อบัตรจองตั๋ว กิจกรรมของเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดแล้วก็ตอนเย็นก็จะมีโฟกซองนะคะ รีบซื้อบัตรเลยค่ะ นี่นะคะ บอสของเราก็กำลังจะ
เขาแนบหนาหนูงงมาก
อะไรลูก อะไรขายบัตรหน่อยเร็วๆขายบัตร ขายบัตรขายบัตรเร็วๆขายบัตรก่อน
สวัสดีค่ะฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะคะ
ตอนเย็นเรามีอะไรแม่ก็ไม่เข้านะคะสีห้าคือมีแต่คนหยานผีเขาสิว่าแพ้วะลูก สีขาวคือมีแต่คนหยานผีอะไรแห่งไหนสิว่าแพ้วะดิ อุ้ยแต่ขนาดเรายางมาทั้งหลังแม่มาแม่ยังหยานล่ะก็ย้อนจะไปอยู่เนี่ยหัน พี่น้อง ทีมสีขาวมีแต่คนหยานผีแห่งไหนสิชนะ น้องโตเกียวไปด้วยไหมมาค่ะน้องโตเกียวอยู่ทีมสีขาวกับแม่แพรวนะคะน้องนาริตะอยู่ทีมสีดำกับป่าปีนะคะเรามีทีมสีขาวกับสีดำค่ะ What <laughs> บอสสีขาวก็ไม่ต้องกันยานพีชอ่ะ อันอยู่ข้างล่าง สู่เขาได้ลูกเขาสิแพ้ไปได้เด้ เขาสิแพ้ไปได้เด้ลูก อยู่ที่เขามีแต่คนยานผี เอาอันศิลดาเขา สนุกแน่ซื้อรีบเลยพี่น้องฝ่าซื้อตั๋วเลยจังไรเขาสิไหลในกลุ่มปิดเด้ กิจกรรมเราจะเล่นในกลุ่มปิดนะคะถ้าใครอยากดูความมันความฮาคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วเลยค่ะ <laughs> บ่เขาเลย บ่ได้เด้อลูกเขาสิยอมแพ้เขาบ่ได้เด้ <laughs> มันว่าเป็นตาย้านนักลูกสู้เขาสู้เขา เออ บาย บายบาย ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไม่ตายาน ว้าย อุ้ยก็ไม่ตายานเลยอ่ะ บอกกับว่าไปแล้ว
บางคนถามว่าการแข่งขันกติกาเป็นยังไงนะครับ
ว้าย
เขาผ่านหนูแน่
พี่บอย
ถ้ามันจะหลอกเราเราหลอกมันก่อนได้ไหม
สู้เขานะ สีเราสู้เขา
หลอกมันก่อนได้ไหมถ้ามันหลอกเราหลอกมันก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
การแข่งขันเราจะจับเวลาว่าทีมสีขาวสีดำเนี่ยใครเข้านานสุดชนะหมายถึงว่าจับเวลาตั้งแต่เข้าใครทำเวลาอยู่ข้างในได้นานที่สุดคนนั้นชนะ
ใครไม่วิ่งออกมาก่อนใช่ไหม ถ้างั้นเราก็ต้องเอาคนไม่กลัวผีนะคะบอส
ใช่
ไม่แพ้ไม่เคยกลัวผีอยู่แล้ว
เพราะว่าทีม อ๋อทีมนี้เขาเอาแต่คนไม่กลัวผีอะบอส
ไอเอาแบบย่านสองว่าย่าน
ถ้างั้นต้อง ไม่ถ้างั้นต้องเอาคนกลัวผีเข้าด้วย
วางแผนที่ผมไปแล้วอย่าไปบอกเขา
เนี่ย
ไม่ได้มา
เบิ้งเนี่ยค่ะอันนี้เป็นตาญาติก็ผีอีก อุ้ยพี่ บอสบางทีเขาเจ้าแน่ไม่ต้องคนบยานผี มิแต่ทีมนี่มิแต่ผียาน นี่มิแต่ผียานเบิด
คือตอนนี้บ้านผีสิงมันมีสองหลังถูกไหมถ้าเกมแรกสมมตินะสีขาวแพ้สีขาวต้องมาชนะบ้านผีสิงอันนี้ เพราะว่ามันมีสอง
ใส่ผีอยู่ใส่นั่นสิไปหนักกับเรา
แล้วชนะคือดูแบบไหนชนะคือดูจับเวลาใครอยู่ข้างในนานสุดชนะใครออกมาเร็วสุดก็คือแพ้
ทีมไหนวิ่งออกมาก่อนทีมนั้นแพ้ โอเค
เดี๋ยวเราเอาอย่างนี้ทีมสีดำเรา จะรูปแบบหัวแบบหนึ่ง
เบิร์ดเบิร์ด คือขิงแท้คือขิงแท้คือขิงแท้
แล้วทุกคนฟังเราจะไม่ถ่ายเราจะให้ทุกคนฟังเสียง เพื่อความสุภาพบุรุษพี่หมีทำเพื่อแน่กับเข้าทีละทีม ไม่ทีละทีมทีละทีมแล้วไม่เขาก็จับเวลาไงทีละ
อ๋อจับเวลาเข้าทีละทีม
ทีละทีม ใครเข้าก่อน
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
เลือกก่อนเลือกก่อนว่าทีมไหนจะเข้าก่อน
จับเวลาว่าใครอยู่นานสุดเหรอ ใช่ไหม อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
หัวหน้าทีมเป่ายิงฉุบครับ
ตอนนี้เรากำลังเป่ายิงฉุบกัน
ต้าไม่กลัวสุด ใครเข้าก่อน
ทีมนั้นโหวตไม่เด้อไม่กับปล่อยที่ตา
เขา นี่พี่บอยกับอันนี้ต้องเข้า นี่ บอยไหตาครับไหตากับพี่บอยเขาด้วย โทรศัพท์มาเครื่องนึง ตากับพี่บอยต้องเขาสองคนยังกินได้ เพราะฉะนั้นเขาสิแพ้เขา ทีมนี้เขากำลังวางแผนกันนะคะทุกคนทีมสีดำกำลังวางแผนแล้ว สวัสดีคนดู 3,800 ท่านจ้าถ้าใครอยากดูรีบเข้ากลุ่มปิดนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะตัดเข้ากลุ่มปิดแล้วคุณพ่อคุณแม่น่ารักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แพรวพระเอกสวัสดีค่ะ ก็จริงจังเห็นนะสีดำนะ สีดำก็จริงจังเห็นนะ
ทหารอยู่
ต่อแต่ เบยเบิ่งหนาเบิ่งหนา
แมน
เข้าอยู่แล้วทีมนี้เอาคนนี้เข้าอยู่แล้ว โอ้ยอย่าหาเฮ็ดอย่าเฮ็ดไปด้วยเทียบอย่าเฮ็ดไปด้วยเทียบ <laughs> ตอนนี้นะคะทีมสีดำคือแบบว่ากลัวแพ้มากตอนนี้
จริงจังสู้ไล่กัน
จริงจังมากทีมสีดำเนี่ย จริงจังไรเด้อจริงจังไรเด้อจริงจังไรเด้อ จริงจังไรเด้อให้เกียรติสีขาวนะเด้อ พี่บอยก็ทำท่ากลัวเขาหน่อย ก็เดิน เดินไปทุกจุดเลย เอ้าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเดินไปไหม เออมันก็นานใช่ไหมล่ะ มันต้องมีทีมสตาฟเข้าไปด้วยไหมไม่ได้ใครจะเข้าไปล่ะไม่มีใครเข้า <laughs> มันก็ไม่ได้อีกพี่บอย คือเป็นไห้เถอะเนาะคือเป็นไห้เถอะเนาะทีมสีดำเนาะ
เราจะนับยังไงซันวางแผน
เราจะทำยังไง มันต้องไปทุกจุดด้วยนะ
ไม่คือหมายความว่า เกม เราไม่เราเข้าทีละสี่ใช่ไหมตอนออกอ่ะอันนี้พูดเลยกันตอนสุดท้ายผีจะวิ่งตาม ผีจะวิ่งตามเพราะฉะนั้น จะกดหยุดตั้งแต่คือทีมออกหมดแล้วทุกคนแล้วกดหยุด
ก็คือคนสุดท้ายนั่นแหละก็คือให้คนสุดท้ายออกมาทีมหนึ่งมี4คนใช่ไหมคะคนสุดท้ายกดหยุดโอเค
มันมีทางเข้าทางออกด้วยเหรอ
อ๋อมันก็มีเหรอไง
เข้าฝั่งหนึ่งออกฝั่งหนึ่งเหรอ
บอส
หัวหน้าที่เอาหัวหน้าที่พ่อดอกเขาได้บอดพ่อดอกชนะได้บอด
ไม่บอสมันต้องมีคนที่ไม่กลัวนะว่าจะชนะ
มา เข้าไปแล้วมันต้องเดินไปทุกจุดนะ ไม่ใช่ว่าไปเดินอยู่จุดเดียว อุ้ยเบิ่งที่เหรอเบิ่งที่เหรอบอสเจ้ากับเบิ่งที่เหรอ โอ๊ย ก้อย ดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเราแพ้สีขาวนี่โอ๊ย แค่นี้สีขาวเราก็แพ้เขาแล้วนี่ลูกโอ๊ย
พยาบาลนะนี่โรงพยาบาล
ตากับพี่บอยกับพี่โอ
อันนี้ก็ยากก็ยากอยู่
อันนี้มันเป็นตะยานทอโรงพยาบาลซ่อมบอก ไปรวดให้แม่ชนะสีขาวนั่น
เอาจากมือ
เบย เอาจากมือ หนูข้อเนี่ย ไม่มีหรอกทีมนั้นไม่มีใครกลัวเลยไม่มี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  สีดำไม่มีใครกลัวเลยแล้วอย่างนี้บอก สีดำไม่มีใครกลัวเลยเข้าไปอ่ะ อันนี้ก็ไม่กลัวนี่
เอาลีได้ยานผีดิ
อันนี้มีแต่ผีกลัว สวัสดีคนดู 4,000 ท่านจ้าอันนี้ได้รับ กลุ่มใช่ไหมคะดูในกลุ่มค่ะเราจะไลฟ์ในกลุ่มปิดค่ะ เชียร์ทั้งสองทีมแม่แพรวสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อีหลีต้องถามเบิ่งลูก รู้บ่ขาวเด้อนุญาต บ่
อันนี้เราเป็นตัวแทนของทีมสีขาวนะลูก เอาเฮาต้องชนะได้ลูกเฮาสิแพ้บ่ได้เด้ บ่ได้ลูกเฮาต้องเฮาคิดซะว่าเป็นผู้บ่าวที่หน้าตาหล่อๆเฮาจังสิบ่ย้าน <laughs> เราต้องคิดซะว่าเขาเป็นผู้บ่าวหน้าตาหล่อ อะไร เราอยู่ทีมสีขาวเราอย่าหลอกกันเองพี่เนมเราอย่าหลอกกันเอง เราอย่าหลอกกันเองเราอย่าหลอกกันเอง โอเคนะคะทีมสีดำนะคะกำลังจะเข้าไปก่อนเราให้ทีมสีดำเข้าก่อนนะคะทุกคน อันนี้คือตัวแทนสีขาวนะคะ พี่บอยคือนิ่งมาก
ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องไม้ด้วย
ตัวแทนสีขาวของเราคือนิ่งมากเขาบอกว่าใครออกมาก่อนคนนั้นแพ้
มาเซอร์เวย์แล้วลูก มาเซอร์เวย์
ไปพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง นี่นะคะด่านหน้าของเราก็ยังน่ากลัวเลยนะคะทุกคน มันปิดยังไงอ่ะ ปิดแฟลชยังไง
เฮ้ยเฮ้ยพ่อโอ้ยพ่อก็ได้เว้ย
ปิดแฟลชหน่อยมันปิดยังไงลูกปิดแฟลชให้แม่หน่อยปิดแฟลชให้แม่หน่อยมันปิดยังไง แฟลชอยู่ข้างบนไหม
ปิดได้แล้ว
ได้หรือยัง
โอเค
พ่อถ่ายรูปไหม
พยาบาลก็เป็นตายานเนี่ย
พี่ใครแต่งหน้าให้พี่เนี่ย
แต่งเอง
ไม่เอาพ่อ เฮ้ยเหี้ยอะ
ตายแล้วลูกคอย อย่างลูก ต้องเอาคนแบบนี้เข้าแล้วมันถึงจะสนุกต้องเอาคนแบบนี้เข้ากับอันจิรดาน่ะต้องเข้า อ๋อลูกอย่าแพ้เขาเขาเทียนสีขาวเขาดอกชนะ
สิตยานยังจะของเป็นตยานก็ผี
ไว้
เนี่ยมันคุ้มค่าหัวตัวไหนนี่ 13,000
ปาด8 คน 13,000 ปาด
ก็คือต้องเล่นให้คุ้มค่า อันนี้คือ เอามาสั้นไปซื้อเพิ่ม เฉพาะเครื่องเล่น
ปาด
เฉพาะบ้านมี
8 คน
8 คน 13,000
ปาด
แม่อันนี้
ใครที่จะเข้าใส่อันนี้ด้วยค่ะ น้องไม้กับ น้องไม้กับก่อยเลียนออกก่อนมูมาสั่งเขาจะว่า น้องไม้กับก้อยวิ่งออกก่อนเพื่อน นี่คือโฉมหน้าของทีมสีขาวนะคะทีมสีขาวไม่
การข้างใน ให้ VIP เข้าคนเดียวเลย ให้แบบ VIP
ให้ VIP ให้หนูเข้าคนเดียวแกบอก <laughs> สวัสดีค่ะ ลูกสาวคอยไห้มาสั่น
เอ็หนึ่งมาใส่ เอ็หนึ่งมาใส่
เจ๊หนึ่งอยู่สีไหนสีดำ
ของเมียนมาครับ ทำแม่นครับ
นี่เด้ใช่ไหม เนี่ยคนหนึ่ง
คุณซัน ตรงนี้คือเข้าตรงนี้ใช่ไหม
ฮะไม่มันเข้าได้สองอัน
เอาเหรอ
เข้าอันไหนก็ได้เหรอ
เข้าได้สองอัน
อ๋อใส่ปลอกแขนอันเดียวแล้วเข้าสองอัน
โบมา
เอาใส่ปลอกแขนแล้วค่อยแกะออก
โบมานี่
พี่น้องเบิ้ง แต่ละคนเขากำลังวางแผนกันนะคะทีมสีดำกับสีขาวนะคะทุกคน แต่ยังมาหมื่นกว่านี่10 คนนี่เบิดหมื่นกว่า
บ่เล่นมันมีบาดอะไรบ่เล่นเนาะกันมันบ่เขารถกันนะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป สีดำคือแบบว่ามีแต่คนไม่กลัวผีอ่ะมีแต่คนไม่กลัวผีอ่ะสีดำอ่ะ สีดำมีแต่คนไม่กลัวผีอ่ะ ไม่กลัวหรอกยี่บูมก็ไม่กลัวไม่ต้องตอนแหล ไว้ บ้าเด้ออย่าไปหากรรมของผีเด้อ บรรยากาศของเรานะคะ ไปเป็นมิตรไปผูกมิตรก่อนเร็วๆไปผูกมิตรเร็วๆลูก ไปผูกมิตรกับเพื่อนเร็วๆว้า
อ่ะสีดำสีดำมานี่คนที่จะเข้า5 คน
นี่นะคะชมหน้าของคนที่จะเข้านะคะ โอ้ยสีดำก็ไม่ได้พูดว่าย่านผีเนี่ย ไม่ได้พูดว่าย่านผี ตอนนี้แต่ละทีมเรากำลังวางแผนกันนะคะ ก่อนเข้า FC มาก่อนเข้าไปไปของน้ำซะก่อนเด้อ ไปสิเหี่ยวเหีย
มีคนนึงให้ผู้ใดดี
สลับแม่พี่ซันแกล้ง
เราอยู่ที่ไหนนี่
ให้หนูไปสองที่
เข้าไปเลยค่ะ ได้เข้าไหมนี่
ไม่ใช่พี่
ไม่ถึง
เรามาตกลงมือกันลง
มาขยับเข้ามา
ไม่เอาพี่ใหญ่มาดิ อย่า
อุ้ยอันนี้แห้งไม่ได้ยาน ก็ไม่ได้ขอน้ำมัว สีขาวสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่าสีขาวสู้ๆค่ะ
ต้องการซื้อต่อนาริตาไลท์ค่ะ
คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ
กิจกรรมวันนี้ สนุกมากตั้งแต่อันแรกนะคะตอนนี้ก็ปวดเยี่ยวปวดขี้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปเข้าห้องน้ำก่อน ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มปิดซื้อบัตรจองตั๋วคลิกด้านล่างเลยนะคะทุกคน
ข้างหลัง
พี่เบียร์ เข้าอยู่ไหม
สี นี่ไงมันเกินแล้วสีดำอ่ะมันเยอะเกิน
ให้เขาแกะ
เ
สวัสดีค่ะ กดขึ้นเพจนี้เลยใช่ค่ะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะถ้าใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยค่ะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคนสีดำสู้ๆค่ะน้องไม้สู้ๆค่ะ สวัสดีคนดู 4,200 ท่านนะคะถ้าใครอยากดูกิจกรรม วันนี้เราจะมีเข้าบ้านผีสิง2จุดนะคะแล้วก็มีโฟกซองตอนเย็นนะคะ ค่ะทักเพจในป่าไลฟ์เลยนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยค่ะถ้าใครอยากซื้อบัตรจองตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคน กลุ่มปิด149 บาทค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะใครอยากเข้ามารับชมรับฟังคลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะคะทุกคน จักข่อยสีรู้โตนหรือสีหัวดีสู้ๆลงเล่นมาค่ะ
เริ่มไลฟ์ในกลุ่มแล้วจ้าเดี๋ยวจะเริ่มไลฟ์ในกลุ่มแล้วนะคะทุกคนแค่นี้เด้อบ๊ายบายเข้ากลุ่มเลยนะคะตอนเย็นมีกิจกรรมอีกวันนี้ทั้งวันนะคะแล้วก็มีพรุ่งนี้ให้ชมอีกนะคะบ๊ายบาย
นะคะมาดูน้องอันกับน้องไม้ผจญภัยไปสู่ผี วันนี้ก็จะนอนแล้วต้องมากลุ่มแล้วเราจะ